สวัสดีครับผมช่องวัยรุ่นดูไบนะครับ วันนี้ก็มาพบผมปาล์มตามเกมนะครับ นี่ก็จะ พามาชม กระท่อมเจ้าต้นตอยี่สิบกว่าปีนี่ครับ ให้ชมความงามผมเก็บใบไปสองรอบแล้วนะ สองสามโลละต้นนี้ คือเสียบทีหลังเนี่ยใหญ่ไม่มากครับน้ำเลี้ยงมัน น้ำเลี้ยงมัน โอเคนะครับต้นใหญ่ นี่ครับ ใบก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ ดูนะครับพุ่มนี้ ดูพุ่มนี้นะครับ ชมความงามนะครับ พุ่มจ๋ายนะครับดูครับกิ่ง ดูกิ่งครับ เสียบไปเยอะนะครับต้นนี้ดูครับ เอาอยู่อยู่แล้วนะครับ โตไวมากนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับว่าเอาอยู่ไม่อยู่นี่ ฝั่งนี้ก็ต้นหนึ่งนะครับ สามเดือนสี่เดือนนะครับต้น ชุดนี้ คนที่ติดตามเท่านั้นที่จะรู้นะครับ เก็บใบไปแล้วนะครับชุดนี้ ก็คลิปนี้คงจะเป็น คลิป สุดท้ายนะครับเพราะว่าผมจะไม่อยู่นี่แล้วครับ ว่าจะไปทำไปทำงานนะครับสองสามเดือนนะครับถึงจะกลับมานะครับ เดี๋ยวยังไงจะให้น้องจะให้หลานถ่ายอัปเดตให้ชมแล้วกันนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตาม นี่ครับที่ต้นนี่ครับ เริ่มแตกมาแล้ว นี่ครับเลื้อยเลยครับชุดนี้ ใบใหญ่จริงๆนะครับชุดนี้ครับ ปลาย แขนงก็ใหญ่นะครับ โพทองนะครับชุดนี้ ก็ได้ผลสองวันติดนะครับ ทรงพุ่มทั้งนั้นนะครับอยู่นี่ ส่วนในร่มผมก็มาถางให้แล้ว เนี่ย ในร่ม จะเป็นป่า หญ้าเนี่ยครับ จะไม่ค่อยมีร่ม ผมก็ได้มาถางออกไปแล้ว เริ่มจะงามมันนะครับ ให้แดดส่องหน่อยแล้ว แรกไม่โตเลยนะครับเสียพร้อมพวกนั้นนะครับ พวกนั้นโตปี๊ดมาปี๊ดไปหมดแล้วนะครับไม่โดนแดดไม่โตเหมือนกันนะครับ ทีนี้เก็บใบไปได้แล้วครับ ดูนะครับ พุ่มนี้ครับเจอพุ่มนี้เข้าไป ไม่ได้มาถ่ายตอนกลางวันให้ดูนะครับ ในคลิปนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ จะให้หลานมาถ่ายให้ ก็ สำหรับคนที่ชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ